สวัสดีค่ะพี่ๆคะวันนี้นะกลับมาจากไปดูพระมาแล้วนะคะ วันนี้เลยมาสายนะพี่นะค่อนข้างบ่ายเลยนะคะ ใครปิดพระไว้นะคะน้องยุ้ยจะส่งให้ทุกรายการแล้วนะคะ รวมถึงพี่ๆที่ปิดเมื่อวานนี้นะคะ ก็ใครยังไม่ได้รับเลขพัสดุนะ ทักท้วงมานะจ๊ะพี่นะ inbox หรือโทรมาหาน้องยุ้ยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ID ไลน์นะคะ 0954678770 นะคะ หรือว่าใครจะแคปรูปเพิ่มเพื่อนก็ได้นะ ก็วันนี้พระมีหลากหลายรายการนะ ราคาเบาๆนะพี่นะ แล้วก็ ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่อง 0612210065 พี่ติดตามไว้ในช่องไหนนะคะ พี่ดูเบอร์โทรตรงหน้าช่องนะคะ ก็เดี๋ยวน้องยุ้ยจะไล่เรียงไปทีละรายการนะ ต้องแจ้งก่อนนะ วันนี้อาจจะมีพระเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินก็ ราคาจะแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าหนูจะซอฟให้มากที่สุดนะพี่นะ นี่ รายการแรกนะคะ เป็นเจ้าสัวเนื้อเงินนะคะ รายการนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ เอา 3,500 นะพี่นะ อันนี้คือราคาแบ่งปันเลยจริงๆนะ ขอคุณพร้อมรับพร้อมโอนนะพี่นะ EP นี้นะ เพราะว่าหนูต้องการเอาเงินไปซื้อพระต่อนะคะพี่นะ อย่างที่บอกนะคะ บาง EP เราได้มากเราได้น้อยนะ เราได้ถูกเราได้แพงนะคะพี่นะ ก็เราก็ถัวๆกันไปนะคะ รายการนี้นะคะ เจ้าสัวนะ หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะ พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ พี่นะ เอา 3,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระไพลีพินาศนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ นี่รายการนี้เป็นพระหล่อดินไทยนะ ต้องบอกตรงนี้นะ คัดแล้วนะพี่นะ คัดนะ หน้าพระคมๆลึกๆนะคะ โอ้โห ด้านล่างมีรอยตะไบแบบนี้เลยนะคะ นี่เอา 3,000 นะพี่นะ เอา 3,000 นะคะ หล่อดินไทยนะ นะคะ เรามาต่อกันที่พระไพลีพินาศนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ พี่นะ นานๆน้องจะเจอนะคะ รายการนี้หนูเอา 3,000 นะคะ พี่นะ เอา 3,000 บาทนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อเงินนะพี่นะ โอ้โห หลวงพ่อกันนะ เอา 4,000 แล้วไปกันนะพี่นะ ขอ 4,000 นะ โห จริงๆนะ โห เมื่อก่อนขายได้ราคากว่านี้นะพี่นะ 7-8,000 นะ 6,000 แล้วแต่นะพี่นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พระนะก็แบ่งปันนะ เราก็แบ่งมาจากเซียนนะพี่นะ เขาก็แบ่งมาให้หนูเหมือนกันนะหนูก็แบ่งให้พี่ๆ FC หนูนะคะนี่ เอาเพียงแค่ 4,000 บาทนะคะรายการนี้ใครนะคะซื้อช่องน้องยุ้ยนะพี่นะถ้าเป็นลูกค้าคุณเพชรนะคะรบกวนนะคะแอดไลน์หนูมานะพี่นะไม่ต้องซื้อผ่านใครนะพี่นะ เพราะว่ายังไงก็โอนเข้าบัญชีหนูอยู่แล้วนะคะพี่นะรบกวนนะคะ โอนเข้า ติดต่อแอดไลน์น้องยุ้ยมานะคะพี่นะแอดไลน์มานะคะเราซื้อขายกันเองโดยตรงนะคะพี่นะต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะพี่นะหลวงพ่อแก้วนะคะหลังแบบนะคะรายการนี้เอา 3,500 นะอยู่ในกรอบเงินนะพี่นะกระเช้าเนี่ยเป็นกระเช้าเงินแท้นะพี่นะหนาปึกเลยนะคะนี่ เงินตอนนี้ก็ขึ้นราคานะพี่นะโอ้โห อันนี้พิมพ์สองหน้านะคะไม่ใช่หลังแบบนะลงรักแล้วก็ปิดทองนะคะพี่นะโอ้โห เอา 3,500 นะคะพระปิดตานะ EP นี้จัดโปรให้พี่ๆนะคะอยู่ในกระเช้าเงินนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะเป็น3เกอร์นะพี่นะ3เกอร์เนี่ยรายการนี้เอา 3,500 เช่นเดียวกันนะโอ้โหอยู่ในกระเช้าเงินนะพี่นะ อุ้ยเงินก็เงินเก่านะแล้วดูพระนะคะพี่นะดูพระ ซื้อเหมือนได้กินเปล่านะพี่นะจริงๆบูชาไปนี่เหมือนได้เปล่านะเพราะว่าราคาเนี้ยถูกมากๆแล้วนะคะเก็บพระไว้นะพี่นะใครพอมีตังค์นะพี่มีศักยภาพตอนนี้นะคะพี่นะเก็บไว้นะคะ นี่น้องยุ้ยเอา 3,500 นะจ๊ะรายการถัดมา EP นี้นำเสนอเลยนะพี่นะเพิ่งได้มาเลยนะคะเพราะว่า พักพวกกันนะได้มาจาก รายการนี้นะคะได้มาจากสุโขทัยนะเขาไปเหมาพระบ้านมานะคะเหมาพระบ้านมาหนูก็แบ่งเข้ามานะเพราะว่าเห็นแล้วถูกใจนะพี่นะเห็นแล้วชอบนะพี่นะหนูเห็นแล้วชอบนะคะองค์นี้นะคะหูย่านนะพี่นะลพบุรีเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่นะโอ้โห สวยจริงๆนี่หูย่านลพบุรีนะคะ รายการนี้นะคะนี่ หนูให้ดูนะคาบกุนะคะ พระเนี่ยเก่ามากนะเป็นเนื้อชินนะโอ้โหพี่ดู รายการนี้นะคะ ดูกันไว้นะพี่นะดูกันไว้ดีๆนะนี่ ก็หูยานะขอ 3,000 แล้วกันนะพี่นะ แท้ขนาดนี้นะขอ 3,000 นะคะพี่นะนี่พระ อุ้ยขอประทานอภัยนะจ๊ะขอประทานอภัยนะ นี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบนะ หนูเอา 1,200 นะคะพี่นะ นี่ โอ้โห สวยนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคานี้นะคะจับต้องได้นะคะพี่นะ 1,200 บาทนะ วันนี้หนูจะขายราคา 1,200 ซะส่วนใหญ่นะ เป็นราคาเหมาเลยนะ ตีเหมาเลย อ่ะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อทานะคะ รุ่น1นะพี่นะ เอา 1,200 นะคะ นี่นะจ๊ะ ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเส้นประกบนะคะ พิมพ์ลึกๆแบบนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณนะ ผิวเขียวอมเหลืองนะคะ รายการแรกนะ ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ รวมส่งนะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อแพรนะพี่นะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลนะพี่นะ วัดพิกุลทองนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะ แต่เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เอาเพียงแค่ 1,200 นะพี่นะ 1,200 นะคะ ขายราคานี้ราคาเดียวนะ ราคาที่น้องแจ้งไปวันนี้ ขายราคานี้แล้วนะคะ พี่นะ เพราะว่าหนูจัดโปรให้แล้วนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ โอ้โห เก่าๆลึกๆแบบนี้นะพี่นี่ หาไหนได้นี่ 1,200 นะพี่นะ ขายราคาเดียวเลยนะคะ 1,200 นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมีพระสมเด็จนะ ราคาหลักร้อยนะ หนูได้มานะพี่นะ ติดตามกันไว้นะคะ พระสมเด็จนะคะ จะต่อคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนั่งไลฟ์เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกันนะพี่นะ หลวงพ่อกันนะคะ รายการนี้เอา 1,200 บาทนะคะ ด้านข้างเนี่ยเป็นขอบกระบอกนะคะ เหรียญนะก็ ไม่บางมากนะพี่นะ ไม่บางมากนะคะ หนาพอดีนะ นี่เดิมๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น พระ รายการนี้นะคะ ก็จะเป็น หลวงปู่สุขนะคะ พี่นะ รายการที่1นะคะ รายการที่1นะ แบ่งเข้ามานะพี่นะ แบ่งเข้ามานะ ได้มา1บ้านนะ อย่างที่น้องบอกนะคะอันนี้บอกเลยว่าแยกจากคนละชุดนั้นนะพี่นะ อันนี้คือได้มาจากบ้านหนึ่งนะ เจ้าของซื้อมาแล้วก็ วางไว้นะพี่นะ เขาก็จำทุนไม่ได้นะ แต่ต้องการใช้ตังค์นะพี่นะ ก็โยนไปมั่งนะ 200ขอโทษนะคะ 2,000 นะพี่นะ 3,000 แล้วแต่นะ 1,500 นะ 1,100 อะไรเงี้ย แต่ว่าซื้อมานานแล้วนะคะ พี่นะ ก็หนูนะคะ ขออนุญาตนะ เขาจะอย่างที่น้องบอกนะ เจ้าของจำทุนไม่ได้นะ หนูก็ตีเหมาไปเลยนะคะ พี่นะ เอารายการนี้นะคะ รายการที่1นะ 1,200 บาทนะคะ รายการที่2นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการที่2นะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่3นะคะ พี่ๆนะ รายการที่3นะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ รายการที่3นะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่4นะคะพี่นะ รายการที่4นะ มีรอยจานด้วยเช่นกันนะคะอ๋ออันนี้ผิวนะคะ ด้านหลังนะ มีรอยจานแล้วก็เอาสนิมแดงขึ้นนะพี่นะ สาแดงขึ้นนะคะ มีสนิมเขียวด้วยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าเอาองค์ไหนนะ มี4องค์นะคะ รายการถัดมานะคะ 1,200 บาทนะ ขายราคาเหมานะ ราคาเดียวเลยนะคะพี่นะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อปานทรงครุฑนะพี่นะ ครุฑพิมพ์เล็กนะคะ พี่นะ ทรงครุฑพิมพ์เล็กนะคะ โอ้โห พิมพ์คือพระโคตรเก่าเลยนะพี่นะ ดูนี่ พิมพ์แล้วชัดด้วยนะ พิมพ์ชัดลึกนะคะพี่นะ นี่ 1,200 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะ เมื่อวานนี้นะคะ ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะ หนูลงไป1คลิปนะคะ 700 ทุกรายการนะ หน้าพระสวยนะพี่นะ สวย เผื่อใครสนใจนะ ยังมีนะคะ บางรายการยังมีนะ ทักมาหาน้องยุ้ยนะคะ หูยานลพบุรีนะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ เอา 1,200 บาทนะคะ เนื้อชินเช่นเดียวกันนะ รายการถัดมานะคะ เป็นตะกรุดนะคะพี่นะ ตะกรุดหนูไม่ทราบที่นะพี่นะ เอา 2,000 นะพี่นะ โอ้โห แต่ว่าดอกตะกรุดสวยนะนี่ โอ้โห รู้แต่ว่าสวยนะ มีลงรักแล้วก็ถักเชือกนะคะ ไม่แน่ใจนะพี่นะว่าเป็นตะกรุดที่ไหนนะ โอ้โห รายการสุดท้ายนะสำหรับ EP นี้นะคะ สายคาดเอวหลวงปู่บุญนะพี่นะ นี่ โทษนะพี่นะหนู รายการนี้นะคะ สายคาดเอวนะ เป็นของหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะ วัดหนองบัวนะคะ เป็นหนึ่งรายการนะคะ ที่หายากมากนะคะพี่นะ ก็เป็นพระนะ ของเก็บของใช้เก่านะพี่นะ น่าบูชามากๆนะ ระดับตำนานเลยนะคะ ประคตคาดเอวนะ หรือเชือกคาดเอวหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะพี่นะ สวยนะคะ นี่ รายการนี้นะคะ ขอ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนะ พระห้องหนูเนี่ยนะพี่นะได้พระดีๆมาเยอะมากนะจริงๆพระสวยนะก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่ว่าได้รับของไปแล้วนะคะก็ชื่นชมกันนะคะพี่นะก็ชื่นชมต้องขอขอบคุณนะคะ นี่นะคะเอา 1,500 นะคะ 1,500 นะก็ท้ายคลิปนะคะน้องยุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด <laughs> ขอโทษกดแชร์กดติดตามนะพี่พนะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ